กลับมา
มั่งดิ
มั่งดิ คุยได้ผมบอกนะคุยได้คุยดิ
เกม
คุยพี่คุยสิเชื่อผมดิ แอปอยู่นั่นแหละ
เกมสุดท้ายเดี๋ยวดูกติกาเป็นยังไงทีมผมไล่ทันไหมไปดูกติกาครับ
เกมที่ 6 ปิดตาเตะบอลแต่ละทีมต้องช่วยกันในการยิงจุดโทษแบบปิดตาให้เข้าประตูมากที่สุดและใช้เวลาเร็วที่สุดโดยเพื่อนร่วมทีม1คนจะต้องปิดตาและอีกคนจะเป็นคนคอยบอกว่าขยับซ้ายขวาไปหน้าหรือถอยหลังลูกบอลทั้งหมด5ลูกจะต้องยิงให้เข้าประตูให้หมดและเร็วที่สุดแต่มีข้อแม้ว่าก่อนจะเริ่มยิงต้องปั่นจิ้งหรีด10รอบก่อนเพื่อให้ผู้ที่เตะสับสนทิศทีมไหนยิงเข้าเยอะที่สุดได้4และ2คะแนนตามลำดับ
โอ้โหไปก้มไปมันไม่ต้องก้มเร็ว
พร้อมยังอ่ะ
ไปอ่ะเอ๊บ1 2 โอ้ย3โอ้ยโอ้ยไอ้เร็วไป6โอ้ย โอ้ยสายสั้นโอ้ย10โอ้ย
ลุกแล้วลุกแล้วลุกลุกแล้วตรงไปลุกแล้วตรงไป
ตอนไหนอะ
ตรงซ้ายซ้ายเตะเตะเตะ ยิงโอ้ย ขวาโอ้ยขวา
เต็มข้อ
ซ้ายแล้วเดินเดินแล้วยิงซ้ายยิงยิง
เฮ้ยอะไรวะ
นี่นึงขวานี่นึงเดินตรงแล้วยิง1 2ยิงไป เฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ยถอยมาถอยมา
ยิง
ถอยมา
ยิง
ขวาขวาขวา ถอยมาถอยมาเดินเดินข้างหน้านิดนึง หัวเกือกหัวเกือกขวา
เกือก
โอ้ย
ตรงจิ้ม
เดินไปเดินไป
1 2 3 1 2 3หัวเกือกจิ้มจิ้มจิ้ม เข้าไปวะเข้าไปวะเข้าไปวะเข้าไปเข้า
ไอ้นะไอ้ขวาไปขวา ฉีดยาฉีดยาโดนได้แรงโดน
โดนให้กูเบี่ยงไปโดนเลย
ฉีดแรง ไอ้ ขวา
ไอ้เนี่ยเหรอ
ขวาอย่างเดียว
บอลวันนี้มีบ้างเหรอวะ
ขวา ขวา
3 นาทีครึ่งแล้วนะ
ขวา
โอ้ยขวาแล้วไหน
เดินตรงเดินตรงก่อนเดินตรง1 2ฉีดยาฉีดยาขวา
ใส่กันไหนแล้วโดน
ไอ้ขยับมา
ไอ้มืออย่าโดนดิมือ
ขยับซ้ายขยับซ้ายไป
นายโดนเข้า
ไปเลยไป
ไปไปใกล้ทำไมเนี่ยไป
เวลามันเดิน
อะไรเนี่ย ไม่ใช่เตะ ไม่ใช่ด้วยนะ
ไอ้
มาอยู่ใกล้ๆหูทำไมวะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆนะครับ นอกจากจะมึนงงกับการปั่นอวกาศแล้ว ยังต้องแยกประสาทมาฟังคำสั่งของเพื่อนร่วมทีมอีก และต้องยิงให้ดีๆนะครับทำให้เกมแรกนี้ลีซอยิงเข้าไปแค่1ลูกเท่านั้น
ไป หนึ่ง
ไอ้ เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ยไอ้ซอย
ไอ้ซอมอยู่ข้างใครวะ โอเค กำลังงาน ไปข้างหน้าเลย กำลังหัน ตรงอีกไปเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย
ยังหมุนอยู่เลย
ขวาสองเฮ้ยมันตรงๆดิซ้ายซ้ายหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย หันซ้ายนะ แปไปเลยนะหนึ่งสองสาม มาตรงมาอีก วะโอ้ยเจ็บมากแล้วเดินไปเดินอีกหันซ้ายหันซ้ายหันซ้ายกลับมาเข้าเลยแป ตามไปเรื่อยเดินซ้ายเดินไปตรงตรงตรง ท็อปเดินเหมือนอ่าน
ทำไมมันมึนวะ
แปซ้ายตรงๆเลยตรงอ่ะ เฮ้ยเดินขวาขวาขวาเดินตรงไปนี้ก้าวหนึ่ง ขวาขวาก้าวไปแปตรงๆเลยแป สามซ้ายซ้ายซ้ายพอไปซ้ายอีกซ้ายอีกหันตัวขวาหนึ่งหันมาข้างหน้าหันขวาก้าวมาข้างหน้าดิมึงแปตรงๆเข้าเลยลูกหนึ่ง เย้
เฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ธรรมดาจริงๆครับเจ้าของฉายาต๊อบแป้ครับมายิงแป้เข้าไปถึง4ลูกด้วยกันต้องบอกว่าลีซอร์นี่บอกได้ยอดเยี่ยมด้วยนะครับนี่แหละฮะถึงว่ารู้ใจกันจริงๆ
สองเร็วสาม สี่ ห้ามึงอย่าเก่งหก เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เจ็บจับกูเก้า
สิบ
10
เจขวามาขวามา
เฮียรีบไป
ขวา ขวา เดินตรงขวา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 
ยิงตรงๆยิงตรงๆฉีดยา นั่นแหละอยู่นั่นฉีดยา ฉีดยา
มึงเห็นเหรอแปลเลย แปลเลย
ไปตรงๆ
แปลเลย ซ้ายอ่ะซ้าย
ยิงขวาฉีดยา
ฉีดยาแล้วฉีดยา
ฉีดยา
ตรงตรงตรง
ยาซ้าย
บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
บอลอยู่ตรงไป
ฉีดยาขวาฉีดยาขวา
บอลอยู่ไป
ฉีดยาขวาฉีดยาขวาฉีดยา
นี่หายมือแล้ว มึนแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
ยิงฉีกขาขวา ขวาฉีกขาขวา
ตบ
ซ้าย
ซ้ายอีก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 
ยิงออกข้าง
หันซ้ายเลยเพราะว่าหันซ้าย ทีนี้ประตูอยู่ตรง
ประตูมันอยู่นี่
แล้วมึงเถียงคนบอกแล้วเนี่ยจะชนะเขาไหมเนี่ย
บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน
มึงจะเล่นขาไหนเนี่ยเดี๋ยวมึงบอกกูหน่อย ฝั่งซ้ายทางนี้ทางนู้นทางนู้น
ยิงเลย
ยังทางนู้นยังเอาขาซ้ายตบเลย เอายิงยิง นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่างนี้นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้บอลก้าวหนึ่งขวา
แล้วขา
ยิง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 
มึงจะเถียงเนี่ยโกนไหนอยู่ฝั่งนี้
แล้วมึงให้กูบอกนะเตะกูอยู่นู่นซ้ายท่าไอ้เตะขวาซ้ายท่าเตะขวาเตะซ้าย
มาสงสัยนักฟุตบอลก็คงจะถนัดสื่อสารด้วยการเล่นในสนามมากกว่าคำพูดครับพี่อ้นได้บอกทางเจ้าเจเจ้าเจไปอีกทางครับแถมยังไม่เชื่อพี่อ้นอีกนะฮะว่าประตูอยู่ฝั่งไหนสุดท้ายมาเตะบอลแบบช่างภาพของเราซะงั้นครับรับไปเต็มๆเลยครับมาแต่ยังไงก็ดีครับมาแก้ตัวได้ในลูกสุดท้ายทำให้ยิงเข้าไป1ลูกครับสำหรับเจ้าเจ
หนึ่ง เฮ้ยทำไมพวกมึงตั้งใจจังวะ
3 4 5
ไอ้จอ อะไร ไอ้เจด้วยปะเนี่ย
9
เจอยู่เฉยๆเนี่ย
10
เนี่ย
เดี๋ยวทิ้งดิทิ้งตัวทิ้ง
ฉีดยาฉีดยาซ้าย
ฉีดยาฉีดยา เฮ้ยจะเปิดทำไมอ่ะเฮ้ยเปิดทำไมอ่ะเฮ้ยเปิดบอลทำไม
เดินไปตรงไปพี่
ไอ้ยาลงตัวลงตัวเจ๊
เฮีย
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ลงตัว
อย่า
ไอ้เจ๊ลงตัวดิ
ไปอย่ามายุ่งเฮียขวาเดินขวาเฮียเดินขวาขวาอีกขวา
ดีพี่ตรงมา
ตรงเลย
บอลอยู่ที่เท้าซ้ายพี่ยิง
ตรงตรงเลยตรงตรงอีกตรงขวา
เลยพอแล้ว
ขวาอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั่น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 
เฮีย
ปั่นขวา
ลูกนี่เฮียชอบแปรเลยเนี่ยเฮียแปรไปตรงๆอะเข้าเลยแต่เฮีย
ไปทางโน้นไปทางนี้
ทางโน้นทางโน้น
ทางโน้น
ทางนี้ถูกป่ะ
แปรเฮียเฮียถูกป่ะถูก
ทางนี้ ไป
ถูก
ทางนี้
ไปขวาไป
นี่เหรอไปกูแปรขาซ้ายได้ไหม
ขวาขวา
ขวา
ค่อยๆ เดินมาเนี่ยเฮียวิ่งเข้าไปปั่นเลยเก่งเฮีย
เดี๋ยว กูยังไม่รู้เลยบอลอยู่ไหน
บอลก็อยู่ตรงนี้ที่เนี่ย นี่
เหรอบอลอยู่ตรงเนี้ยเฮียที่เฮียชอบ
คือตอนนี้ประตูอยู่นี่ถูกป่ะ
ถูก
แล้วบอลอยู่ไหน
อยู่ตรง
นั้น
เนี้ยประมาณ
นี่ตอนนี้ก้าวโดน
ไม่โดนไม่ได้ก็อยากให้เฮียวิ่งไปปั่นไงเมียเก่งเฮีย
เดินยังไม่ตรงเลย
เดินปั่น เนี่ยตรงเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยเฮียลงปิ้น
เข้าเลยเนี่ยเหมือนเดิมก้าวขาซ้ายไปก้าวขาซ้ายไปหน่อย
ยิงนั่นแหละ
ยิงขาขวาตรงๆ เนี่ยซ้ายซ้าย
ขวาขวาขวา
ปึ๊บ
ไปเลย
ฉีดยาเลย
ไป
มาฉีดมา
ไปเลยไปเลยเงียบไป
เลย
ไปเลย
แปะซ้ายเลย
ไปเลยไปเลย
เฮียเนี่ยตรงนี้แหละเฮียวิ่งมา3 ก้าวยิงซ้าย
เดี๋ยวก็นะมึงให้กูวิ่งเลย
ไปเดิน นี่เลย
1 2 3
มึงพวกกูใช่ไหม อย่างนี้จ๊อกปุ๊บแล้วก็กด
ซ้าย
ไม่แต่อย่ากดฉีดยาเฮีย
บังผมนี่ไง1 2 3เดี๋ยวเดี๋ยวขาขวามาขวา
ตรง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 เลยเวียนอะไรเฮียตรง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 
หันหน้ามาดิเฮีย
เจ ไหนเฮียอยู่ไหนก็มันประตูอยู่
เข้าขวาให้มา
เฮียเข้าเฮีย
มึงพากูไปโรงพยาบาลตาหูคอจมูกเลยได้ไหม
แค่จะฟังคำบอกจากเจ้าเจนี่ก็เข้าใจยากแล้วครับ ยังจะมาโดนก่อกวนจากทีมพิธีกรของเราอีกมามันช่างยากเย็นซะเหลือเกินครับเกมนี้ ถือว่าปราบเซียนนักฟุตบอลจริงๆครับ จะมีก็แค่ในตอบแป้นี่แหละครับที่ยิงไปถึง 4 ลูก สุดยอดจริงๆครับ แต่ว่าเมื่อมาสรุปคะแนนในเกมนี้ครับทีมพิธีกรชนะไปได้ 4 คะแนนครับรวมกับคะแนนพิเศษจากเวลาที่เร็วกว่าอีก 2 ครับรวมเป็น 15 คะแนน แต่ทีมพี่อ้นและเจ้าเจครับเก็บได้เพิ่มอีก 2 คะแนน รวมเป็น 17 คะแนนทำให้ทีมพิธีกรแพ้ไปในเกมนี้เหมือนเดิม
ฉีดยาขวาเลยฉีดยาขวาเลยฉีดยาขวาเลย
ไม่แล้วอันนี้ทีมคุณนี่ซิงกันไหมพี่อ้นเถียงตลอดเวลา
ใส่ตาอยู่แท้ๆไม่เห็นแท้ๆยังจะเถียงกันอยู่ว่าตัวอยู่ฝั่ง
โกยฝั่งนู้น
ถ้าเฮียวิ่ง9 9ยิงนะเหมือนที่ผมบอกยอด
อ่ะแพ้ก็ต้องโดนลงโทษ
ไปยืนในโกสองคนโห
ทำอะไรเนี่ย
โหเนี่ย
ไปยืนโหนเดี๋ยวขอคนละ5 ลูกแค่นั้น
แล้วก็
ไม่ดีดยาเหรอไม่เอา
ไม่เอาครับดีดยาดีดยามันแรงไหมมันเจ็บเมื่อกี้เห็นคุณต๊อบเขาแล้วมันเจ็บครับเอาไปเข้าที่ไป พร้อมแล้ว
โอ้
ไม่ซ้อมแล้วเอาเลย
3แล้วครับ3 ลูกครับ3 ลูกแล้วครับ เฮ้ยอะไรอะ อะไร คุณหลบอะจริงๆมันไม่โดน
บ้าเลยมันเฉี่ยวหัวไป นี่ขนาดหลบยังเฉี่ยวหัวยังไม่หลบไม่โดนล้าง
ก็เบาๆไง ไอ้น้องหนีไปต้อมไหม
เย้
มันเฉียวหัวอีกแล้วอ่ะ เอาข้างหลังดิไม่ใช่ก็ยิงแบบไม่โดนเลยตอนนี้ยังไม่โดนซอเลยนะ
ต้องบอกว่าเจ็บปวดจริงๆครับ คู่หูพิธีกรของเราโดนกันไปคนละตุบสองตุบ แถมท้ายด้วยทีมงานของเราก็ยังโดนไปกับเขาซะด้วยนะครับ ดูหน้าสิครับเจ็บปวดจริงๆ
เรียบร้อยนะฮะวันนี้
ครับ
เจ็บหลังไปหมดแล้วขนาดแค่เฉียวเฉียวหูนะ
แล้วเป็นไง
เล็งหัวทุกลูก ถ้าผมไม่หลบนี่โดนทุกลูก
เจเน้นทุกดอก
เออจริง
พี่ซอ
อ่า
ผมยิงอะไม่เท่าไหร่แต่พวกพี่เขาใกล้เจ๊เอา ทีมงานพี่อะ
เอานี้หมดเวลาแล้วขอบคุณแขกรับเชิญมากๆนะฮะพี่อ้นและก็น้องเจที่มาร่วมสนุกในรายการนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับผมเชิญมาบ่อยๆครับผมชอบ
ครับผม ผมเองก็ไม่ออกรายการผู้หญิงเต็มไปหมด
งานคนเยอะนี่
ไม่แต่ถ้าพี่เชิญมาต้องมา
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลาแล้วสวัสดีครับผม เฮ้ย